เขียนไป
เออพี่ว่าสวัสดีพี่
นะ
อ๋อสวัสดีครับพี่หลง
สวัสดีครับ
ถ้าพี่ไม่ทักก็ยาวเลย ทำอะไรพี่
Sound muted.
ไอ้แบร์บิลลี่มันออกวอลไปไหนกันนะ อยู่มันปะ
ไม่รู้พี่อยู่ แล้วยังไม่อัพใช่ป่าว แล้วอะ
โลโลโล
อะเหรอ
วันหนึ่งเรียกว่าสอง
เอาไว้เอามาวะน้อง
ตายดิ
ไปโดน NCR มาดิเฮีย
พี่บินพาไปกระทืบคนไอ้เฮียเขากระทืบดิ
ใช่เยอะว่ะ
ตอนแรกเห็น6ออกมา8
รถปรับกันยังไงเอารถปรับยัง
ยังไม่ปรับยังไม่ปรับรอจูนยังไม่เสร็จ
อ๋อจูนไม่เสร็จ แค่ตื่นเต้นว่ะน้อง ไม่ตื่นแรกรถคันใหม่นะ ตื่นเต้นรถเพียบ
รถแผ่นใหม่โคตรโกงเลยอ่ะต่อยได้โคตรเยอะ
ได้หรอ
พี่ว่าแผ่นนี้ไอ้8มาเว้ย
มาเลยเหรอพี่
เออมันต้องมาแล้ว
พี่หลง spoil แล้วพี่หลง spoil แล้ว
มันต้องมาแล้วเหรอ เฮ้ย
18 19พี่แค่เนี้ย
แค่คิดว่ากูไม่ได้ไป
ทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยอันนี้
ตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่คิดหรอกพูดเขาคิดแล้วนะ
เดี๋ยว
กูโดนละมึงกับกูโดน
โดนแล้วอันนี้ มาแต่ไม่ขึ้นหรอก
X7 ไอ้ยี่ตู้รถดิบอะพี่
ใช่ป่ะลองดู
เอ้ยรู้จุดแรกเงินแดงปะ
ยังอันนี้มันอาทิตย์ใหม่ยังไม่รู้
ไม่ขึ้น
พี่ลองโพสต์ดิก็มีคนเจอแล้วนะ
ไม่เอามันยังมี
ไม่ให้ไปด้วย
เอ้ยพี่แฝกอยู่ไหม
พี่แฟกน่าจะไม่ได้อยู่ในเมืองครับ
ใช่เหรอโอเคครับโอเค
ใช่
อยากลองรถอ่ะ จาน
ว่าไง
อยากลองรถอ่ะ
รถอะไร
รถอ่ะรถทุกรถอ่ะ
โอ้ยน้องมาช้าไปดิน้อง <laughs> พี่ทำไฟล์อยู่ดิพี่แก้บั๊กไอ้นี่อยู่ดิจะรอได้ไหมอ่ะ
ได้
นานอยู่อ่ะ
รอนานอยู่
ใช่เพราะว่าพี่ไล่แก้ไฟล์ใหม่หมดเลยไงงงไหม
แล้วมีน้องๆคนไหนที่รู้รถอีกป่ะอาจารย์
ไอเบลคนเดียวเลยพี่ให้โค้ดไอเบลหมดแล้ว
โอเคครับโอเคผมต้องบอกมันโอเคครับ
ไม่เดี๋ยวเขาหาว่ากูไม่ทำงานอีก
โอเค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 อาจารย์ครับครับรู้เรื่องถ้าผมฝากเรื่องไอ้ตูดไอแปดด้วยนะถ้าสมมติทำอะไรเสร็จแล้วอ่ะ อันนี้ถ่ายแล้วนะ
แกต้องไปลองเองเนี่ยค่ามันบัฟหมดทุกคันนะ
ไม่มาถึงตูดไอแปดคือนั่นที่มันหายดิอาจารย์ ดีฟอลต์มันหายอ่ะ
เดี๋ยวดูให้
ได้ครับโอเคขอบคุณครับครับ
Sound muted. Channel switched.
เอาที่อยู่เหรอ มา ไหนอ่ะ
อันนี้ซ่อมแล้วหรือเปล่า
ซ่อมใหม่ซ่อมอีกรอบ
โอเคครับ กระเป๋า448
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรเรา
กำลังจะไป หามิเกลครับพี่
ขอบคุณครับ
โอเค
ครับ
ไอ้น้อง
ครับเจอกันครับพี่
ครับ เหนื่อยอ่ะเหนื่อย เหนื่อยจริงนะ
เรียบร้อยครับผมมากครับ
พี่ไข่ยารอนะ ถ้าเจอบอก
เดี๋ยวเพื่อนที่เอาพี่ หรือเจออะไร
ขายยาเมื่อวานขาย2 ชั่วโมง100 เมตรเอาเขาเหนื่อยเลยอ่ะ
โอ้ย
ขายไปนั่งฟังไอ้นั่นไปอ่ะ ดีนะมีรายการให้ฟังไม่งั้นหลับ
อ๋อ มีรายการให้ฟังไปด้วยอ่ะ
ปี4 ทุ่ม
วันนี้นี่วันนี้ผม
เดอะโชกปะเดอะโชกปะ
แล้วผมรู้สึกว่าวันนี้ผมจะโดนชวนเข้ารายการด้วยมั้งพี่ผมจะออกรายการด้วยมั้ง
มีเหรอมีเหรอมีเหรอ
มีแต่เหมือนผมจะได้ออกรายการด้วยมั้งตื่นเต้นว่ะ
ออกรายการด้วยเหรอ
เออ
แค่โดนด่าแค่โดนด่าก็ได้ออกรายการดังแล้วเดี๋ยวนี้
เสร็จแล้วนะพี่เสร็จแล้วนะบอกก่อนเสร็จแล้ว
สังคมเราเป็นเหี้ย
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ
เอาถึงอะไรวะ
เปล่าไอ้แบมจะไม่เล่นร้านกู
ไปก็ไม่ไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ็นอาร์แม่งหมิ่น
ไม่คือมึงจะไปเลยใช่ไหมกูถามก่อน
ไม่เอ็นอาร์แม่งหมิ่นแคปบีผมจัดอะไม่ยอมปล้นแคปบีผมละ
ใช่เหรอไม่ก็มึงจะเล่นนึกว่ามึงจะเล่นร้านก่อนสักแป๊บหนึ่งเห็นคนมาเล่นร้านไง
ไหนอะหามาดิหามาเลย
นี่ไงโจกซูนี่ไง
ไปดิไปหาดิไปหาดิ
ไม่เป็นไรไม่นอนครับ
โอเคครับ อุ้ยอันนี้ค่ะ
พี่หลงก็อยู่ เฮียมันเยอะกว่าเราคนสองคนไหว
จะตีเหรอจะตีไหมล่ะ
โอ้มาถึงก็จะตี
เมื่อกี้เราไปสองคนก็เหมือนผมไปคนเดียวเลยเมื่อกี้
ยาเขาหายแล้ว
ถ้าโคเคนต้องเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ก็ได้
หนึ่ง
โอ้โห
ก็ถุงละแสนด้วยสองถุง
ไม่ใจร้ายจังอ่ะ
รู้จำนวนเงินที่หนูบิดมิลินมาด้วยไง
โคตรใจดำอ่ะ
ไม่เอาบอกไง
ถุงเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ปีเตอร์
แสนนี้ของหายาก
เวอร์
ไม่แล้วคือเจ้าแสบนี่คือจริงๆคือเจ้าแสบต้องให้แต่
ใครวะ
แก๊งอะไรวะน่ะ
หนูไม่มีโคเคนแต่หนูทำกัญชา
มีสองสองคู่ไม่ใช่หรอที่ตี
ตอน
ตอนเนี้ย
ไปทำเพิ่ม
อ่ะมีคู่ด้วยเหรอใครอะพี่
เมื่อวาน BKB เปิดกับแก๊งอะไรวะ
แต่หนูไม่มีโคเคน
จำไม่ได้อะ BKB กับอะไรไม่รู้อะ
ไปตู้ดิไปตู้ดิ
บีเปิดก็ไม่โดน
เปิดเลยเหรอ
เออมันก็ไม่โดนอะไรไง BKB เปิดมันก็ไม่โดนอะไร มัน
อะไรนะ
ไปไหนไม่ได้
ออกกันกี่โมง
ออกเวรไม่ได้มันเขาตีกัน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มันยังออกไม่ได้จนกว่า story จะจบ
อ๋อ
ออกไม่ได้เลย
นี่เอง
ต้องรอเขาจบเลยอ่ะ
ไอแมวมันฟ้องว่าพี่อยู่
อันนี้มันแฟนเก่าพี่เฉินไม่ใช่เหรอวะ
ใช่
ส้มส้มหมดแล้ว
บีป่ะน่าจะ BKB ป่ะ
เอ อส้มๆนารูโตะน่ะ
ใช่ใช่ใช่ชื่อคุณนะ
อะไร
อยู่ไหนกันวะไอเนี่ย
คือต้องเอาอะไรบ้างนะขออีกทีเมื่อกี้คุณบอมไม่ไดีน
โคเคนอย่างเดียว
โอเคอย่างเดียวเท่าไหร่
เท่ากับกัญชาที่ที่เราจะให้มา
ถ้า
เคยปีก็อยู่
แล้วแต่เป็นเท่าไหร่
มันจะเอา100 อันดูมันหวังสูงจริงเฮียดูดิ
ได้ถือว่าเป็นวันเกิดเจ้าแสบไหม
เป็นลูกไง
คือ
เดี๋ยว
ใกล้ๆวันเกิดแมวอยู่นะว่าไม่ได้
อีกนาน
ไม่ต้องให้ตังค์ตั้งแต่ก็ซื้อตั้งแต่บ่อย
เดี๋ยวก่อนเหรอโอเค
ให้ทุกวันอะเอามา
ๆเฮ้ยสบาย
แต่ว่ามันให้ไม่ได้
ก็หมายถึงซื้อของบ่อยๆไง
ก็ซื้อบ่อย
ใช่ซื้อของหรือแทง
ให้ได้นะ เพราะว่าเป็นประชาชน
ๆไม่ได้
เออประชาชน
แต่มึงหน้ามาซามูนะเว้ยจุดยาแม่ง
คนอื่นต้องบ่อย
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ได้
เห็นมีใคร
จำนวนเงินเยอะเกินไปมันให้ไม่ได้ไง
ให้ทีละ50,000เนี่ยไม่เยอะหรอก
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะเฮีย
หมดตัวพอดีที่รัก
ครับ
เอาหมดบัญชี
ไม่ต้องเรียกที่รักรู้แล้วว่าที่รักอะรู้
เฮ้ย วาซาน
แต่อุ้มไม่เอาดีมา อุ้มแป๊บ
หน้าโรงพยาบาลเลย ไปเลย
โอ๊ย
ขังเลยทีเนี้ย
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ไม่ต้องยุ่งนะมันรู้อยากอุ้มแต่ไม่ได้อุ้มไม่ต้องมา
เอ้ารู้ได้ไงว่าอุ้มได้
อ้าวเดี๋ยว
แล้วก็ใส่บินที่เพื่อนหนู
เอาเลยไหม จะไปจีบเลย
ทุกคนฮะอุ้ยมาขอโทษครับ
ถ้าพี่เห็ดมา967นะบอกพี่เห็ดด้วย
โอเค
อ่ะ967พี่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอาครับพี่ไปเล่นกันใหม่
เออจัดไป
ที่รักต้องรอจบนะ
ได้เนี่ยที่รักก็มาเอา
ต้อง
ที่รักก็มาเอากับเฮียตอนเนี่ยตอนที่เราจบอ่ะ
รอจบ ตอนเนี่ยจบอะทุกอย่างมันจบอะจะลาพักร้อนก็กลัวไม่มีอะไร
ตอน นี้จบไหม ที่รักก็ทักหาเฮียไง
ทำอะ
พี่เห็นครับ
ถ้าเขาลาพักร้อนไป3 วันเขาทำอะไรอะเขาไม่มีอะไรทำเลยนะ
พี่เองให้เฮียพาไปจบปูนให้เฮียว่าง
โอ้ย
ไปจบปูนให้เขาไง
จมหัวกันตายตาย
เขาขาดปูนอีกประมาณ200กว่ามั้ง
โอ้นิดเดียว
เอาชีวิตไว้ที่ที่รักละกันนะ
ไม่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 ไปไม่ได้เดี๋ยวโดนจมหัว
อะไร ใคร
นี่ไงไปด้วยไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไปด้วย
ไปนะ
ไม่เอา
อยากอยู่อยากอุ้มเขาแต่ไม่พูด
เดี๋ยว โดนแกล้ง อะไร ไม่อะ อุ้มทีหลังดีกว่า
แหละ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 
อะไรอะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังว่างแล้วเขาค่อย ไอ้นี่ไปลาพักร้อน โอเคปะ
ก็ถ้าเฮียไปบอกไปจบปูนให้เขา
ไม่ไม่ไปกับที่รัก
อุ้ยไม่รอดไม่รอด
ไม่รอดก็ต้องลอง ต้องรอดดิ
ไม่รอด
ไม่เอาเดี๋ยวโดนเตะตกรถอ่ะ
มันไม่มีใครทำเธอหรอก
ไม่เหลือ
เขากระซิบเลยไหนๆเฮียก็ไม่อยู่แล้ว เลิกกับแฟนยัง
โอ้โห
ดีด้วย
ทำไมคำถามนี้อีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็อยากรู้ไง ก็เฮียไม่อยู่ไม่รู้เรา
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไม่ได้คุยกันแล้วถูกไหมล่ะ
มันก็
แต่คนคุยดีกว่าไม่ใช่แฟน
ไม่ได้เจออ่ะ คุยเอยคุยตั้งแต่วันในท้ายทุกวันนี้ยังเป็นคนคุยอยู่
เราได้คุยอยู่ไหม แล้วยังคุยกันอยู่เหรอ
ไง ไม่ค่อยได้คุยแบบแทบจะไม่ได้เจอเลยอ่ะเอ้า
เลิกคุยไปซะ
แบบแทบจะไม่ได้เจอกันเลยนะน้อยมากวันหนึ่งบางทีก็ไม่เจอเลย
เลิกไปซะ
<laughs>
เออ
เพราะว่าเฮียก็อกหักเองยังซ้ำเติมเลยไม่ใช่ไง
สมน้ำหน้า
อ้าว
เออไม่อยู่ด่าได้
ไอ้แมวที่ปากดีนะเราตอนเนี้ย
<laughs> สาวเขาเยอะดิ
รู้ได้ไงขนาดข้าอยู่ข้ายังไม่รู้เลย
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ เขาเรียกว่าสมดาว
เขาเรียกมันเป็นเซนส์ใช่ปะ
เพราะปกติก็ไม่เคยเจอ ใช่
รีบๆเลยนะอันนี้ไม่ได้บอกนะแต่แช่ง
มัน ไม่รู้ดี ไม่ค่อยได้คุยอ่ะแบบไม่ค่อยได้เจอ
เอ้ยไอบินไก่แวนหาย
เจอคนนี้บ่อยกว่าปะ
วันหนึ่งแทบไม่ได้เจอเลยอ่ะ
โดนอีกแล้วมั้งนะ
มันต่างกันด้วยมั้งเขาอยู่แก๊งไง
มันจะมีเวลา
เขาแบบเขาไม่ค่อยมีเวลามา
โทนี่
ถึงมันจะไม่อยากมีเวลามันก็มี
มันโดนร้านไหนกัน
อะมาละ
เวลาอุ๊ย
อ่า
มาอ่ะพี่มันไม่ได้โดนร้านพี่แต่มันเข้าป่า
อ๋อ
ทั้งคู่เลย
เดี๋ยวเรา
ผมเห็นขึ้นขวาล่างทั้งคู่เลยพี่ มันไปอยู่ร้านรัดอะพี่ ไอ้หลง
อ่า
<laughs> มันพาพี่กูเป็นห่วงด้วย
ใช่แต่ว่ามันน่าจะมีสองฝั่งปะ
เอ้ยเดี๋ยวถ้าที่รักหยุดเนี่ยเดี๋ยวเฮียพาไปจบปูนให้เขาไง
โอ้โห
จบแคปเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวโดนถีบโดนรถ
กลัวเลยนักหนาทำอย่างกับไม่เคยสวีทกันแหละ
แล้วแต่ทำอะไรต่ออะ
หนูว่างอะดิพี่ทำไง
ไปขายยาพี่ไป
ขายยาให้พี่อะนะ
ใช่ไปด้วยกันไปด้วยกันไหม
เอามาดิ เอ้ยแต่หนูต้องอันนี้นี่ ให้ไปกับพี่เหรอ
ได้
ได้ไป แต่หนูไม่มีบัตรดำมา
นี่ไงเดี๋ยวพาไปตี
เย่เย่เย่
เจอกันแมว ขอให้เดินบอกเลิกกันเร็วนะ
หนูก็แช่งอยู่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมขยันแช่งอ่ะ
ขนาดสีหัวยังใช้สีที่เคยใช้ด้วยกันเลยวะ
ทำไมถึงแช่งบ่อยอ่ะ นะ แช่งจังเลยนะ
อ้าว เอ๊ะไม่ถึงต้องไม่แช่ง
แล้วทำไมต้องแช่งอ่ะ
ต้องโดนบอกเลิกบอกว่าต้องโดนบอกเลิกคุยเพราะแบบว่าเป็นคนทำคนอื่นก่อนไง
แล้วทำไมต้องแช่งอ่ะ แช่งทำไม อะไร ทำไมต้องแช่งด้วยอ่ะ
ก็มาทำคนอื่นมาก่อนไง
อย่าให้เลิกขนาดนั้นเลย
ถูกถูกถูก
เพราะอะไร
โดนบอกเลิกซะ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 
ทำไม ทำไม
โดนบอกเลิกซะเถอะไป
ทำไม แล้วทำไมอยากให้เลิกนังอ่ะ
เอ้า ไม่ได้มีอะไรอยากให้เลิกแต่แค่อยากให้โดนบอกเลิกบ้าง
ใช่เหรอ
ถูกถูก
แน่นะ
แน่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 
แน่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 
ไปงานเอาไป
ให้ผมทำอะไรขายยาเหรอพี่
แดน
ขายยาอยู่
ได้ป่ะฮะส้ม